เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop TH มี ID บวก pass rate 6-7 และแบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ID บวก pass rate 7 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ID บวก pass rate 6 แล้วก็แบบกลุ่ม rate 5-7 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็มีน้องๆหลายคนพิมพ์เข้ามานะครับบอกพี่พี่พูดแต่เรื่อง5ดาวรายละเอียดเยอะเลยทำไมไม่พูดถึง4ดาวกับ3ดาวมั่งเลยครับวันนี้พี่ก็เลยจะมา พูดถึงเกี่ยวเรื่องกับ4ดาวกับ3ดาวนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะหา5ดาวไม่ได้เลยนะครับตลอดการเล่นนะฮะเนื่องจากสายฟรีแล้วก็ใช้ดวงแบบโคตรเกลือเนี่ยโรยเข้าไปโรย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 เข้าไปครับ พี่ก็จะมาพูดถึงเจ้า4ดาวกับ3ดาวนะครับที่เราควรเก็บไว้ในทีมและไปเล่นในโหมด story แล้วรู้สึกว่ามัน happy สุดๆเลยนะครับถ้าเอาพวกนี้ลงไปเล่น เนาะก็เดี๋ยวพี่ก็จะไล่ให้นะครับมี3ดาวกับ4ดาวนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นให้เลยนะตอนนี้ปึ๊บก็คือเป็นรูปที่พี่จัดไว้ให้เลยนะครับนี่คือพวกนี้คือจำพวกที่สามารถเอาไปเล่นได้นะครับหรือว่าเอาไปทดแทนกันได้หรือ เป็นตัวที่เอาไปเล่นยาวเลยก็ได้นะเพราะพวกนี้มันไม่ได้กากขนาดที่แบบไม่สามารถเอาไปสู้5ดาวได้นะครับแต่มันอาจจะทำ damage สู้5ดาวไม่ได้แต่มันทดแทนกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มที่3ดาวกันเลยเดี๋ยวเราพาไปเนาะโอเคเราก็จะเอา3ดาวมารีวิวทั้งหมดนะครับก็จะเหลืออีก2ตัวเนาะที่น้องไม่เห็นในช่องของพี่นะครับก็คือเขาอยู่ในถาดไก่พี่นะครับนี่ก็คือเจ้าโซโร่กับเจ้าอิจิโกะนะครับผม เดี๋ยวเราจะพูดก่อนนะครับเกี่ยวกับเจ้าโจนาธานนะครับผมก็คือเจ้าโจนาธานเนี่ยมันตีเป็น AOE เนาะเห็นใช่ไหมครับว่า AOE นะครับ AOE เนี่ยก็คืออัพไป2ขั้นนะครับก็คือเนี่ยมี1กับ2พออัพไป2ขั้นปุ๊บเขาถึงจะตี AOE นะครับแต่ถ้าอัพไปขั้น1หรือไม่ได้อัพเลยเนี่ยมันจะเป็นการที่ตีฮิตเดี่ยวนะครับซึ่งมันไม่ค่อยดีนะสำหรับโจนาธานต้องอัพมาประมาณ2ขั้นนะครับถึงจะดีนะก็คือแนะนำเลยสำหรับ3ดาวตัวนี้ หาก็ง่ายนะครับเนื่องจากออกบ่อยพอสมควรครับตัวต่อมาครับผม AOE เหมือนกันนะครับใน3ดาวเนี่ยมี AOE อยู่แค่3ตัวนะครับก็มีเจ้าตัว โจนาธานโซโรแล้วก็ คุวาบาระนะครับนี่อยู่นี่นะเดี๋ยวเราก็จะวางให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ คุราบามะเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ต้องอัพ max เหมือนกันนะครับถึงจะสามารถตีหมู่แบบโซโลเงี้ยโซโลมันก็ตอนแรกก็ตีแบบฮิตเดี่ยวไงครับ อัพจน max นะครับนี่อีกขั้นหนึ่งนะอีกขั้นหนึ่งปุ๊บนี่จะเป็น AOE ครับนี่ AOE เขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับนี่เห็นไหมเขาจะเป็นแนวนี้นะไม่ได้เป็นแบบหมู่แบบ เจ้าโจนาธานนะครับโจนาธานเนี่ยเป็นหมู่กลมๆมันใหญ่ๆเลยนะครับผม ส่วนโซโลเนี่ยก็เป็นเหมือนเจ้าโจนาธานนะครับเพราะว่ามันไม่มีคำว่า พวกเอฟเฟกต์ข้างหลังนะครับว่าให้ตีไปด้านซ้ายหรือด้านตีตัวหลักตีตัวแรกหรือตีตัวหลังอะไรประมาณนี้เนาะนี่เห็นไหม ก็ damage ก็ไล่ๆกันนะสำหรับเจ้าโซโลกับเจ้า คุวาบาระชื่อเรียกยากมากเพราะยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับก็เลยพูดยากนิดนึงก็เขาจะตีเร็วกว่านิดนึงนะครับ damage ก็ใกล้ๆเคียงกันเนาะแต่โซโลเนี่ยต้องบอกว่าวงค่อนข้างกว้างนะครับเนื่องจากมันเป็นระยะ13นะอันนี้ชื่อ14ก็ประมาณเนี้ยแต่มันตีทั้งหมดของวงนี้เลยนะครับวิธีการวางเนี่ยก็แนะนำว่าให้วางแบบเป็นเหลี่ยมนะสำหรับเจ้าพวก AOE ทั้งหลายเห็นเหลี่ยมใช่ไหม คือเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันจะเป็นวงใช่ไหมเราจะได้ตีโดนทั้งวงเลยครับถ้าเป็น AOE แบบพวกโจนาธานโซโรแบบนี้ก็วางได้ครับสำหรับเจ้าคูวาบาระนั่นเองนะครับ3ตัวนี้เป็น AOE ที่ดีนะครับในบรรดา3ดาวนะครับผม ดีที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันมีแค่นั้นแหละ ต่อมาครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าไงตัวยิงไกลนะครับมาตัวยิงไกลนะครับหรือก็คือตัวทำ damage hit เดียวนั่นแหละ ก็จะมีตัวยิงไกลและตัวตีใกล้เนาะ ตัวตีใกล้นะครับพี่แนะนำว่าเป็นอิจิโกะนะครับก็มันจะมีอีก2ตัวนั้นก็คือเจ้าบาคุโกนะครับก็คือตัวนี้ กับเจ้าอูริวนะครับเนื่องจาก2ตัวนี้มันเป็นตัวตีไกลเนาะ damage มันอาจจะสู้เจ้าอิจิโกะตรงนี้ไม่ได้นะครับนี่คืออิจิโกะนะครับดูดิตีเร็วป่ะ32นะเวล1 0.85นะครับถ้าเราอัพ max เดี๋ยวเรามาดูกันทำ max ปุ๊บ นี่เปลี่ยนร่างบางไข่ครับตี 0.7 นะ damage 47 นี่คือเวล1นะครับแต่อย่าลืมครับเขาตีแค่เดียววงมันก็จะแคบๆหน่อยนะครับผมต่อมาเราจะวางเจ้าบาคุโกะนะครับเห็นไหมวงค่อนข้างกว้างเนื่องจากเขาเป็นตัวตีฮิตเดียวที่ดีนะครับและ damage เดี่ยวเขาก็ค่อนข้างดีครับนี่ เดี๋ยวเราอัพ max เลยนะเนื่องจากไม่ค่อยต่างกันมากครับแรกๆอ่ะนี่เขาจะตีใน cooldown ประมาณ2วินะครับซึ่งดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้ แต่ เจออูริวดีกว่าครับผมของจริงไอ้ตัวนี้ ชอบเอฟเฟกต์เวลาเขายิงครับนี่เห็นไหมน้องจะเห็นยิงจิ้วจิ้วงงๆอย่างนี้นะครับแต่พออัพไปเรื่อยๆนะครับ จะเท่ขึ้นเรื่อยๆครับนี่จนถึงขั้นสุดท้าย นี่ยิงแบบจิ้ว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 แบบอารมณ์แบบเหมือนดาวตกเลยนะปึ๊บ damage เขาก็อยู่ที่47นะครับ cooldown ในการตีก็แบบ 1.85 ก็คือตีเรื่อยๆนะครับบาคุโก้เนี่ยอาจจะ ตีช้ากว่านะครับ damage ก็น้อยกว่าด้วยจะว่าไปแล้วบาคุโกนี่โหดกว่าตรงไหนวะเนี่ยแต่อย่าลืมครับว่าเจ้าอูริวยืนบนเขาต้อง damage สูงกว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเนาะสำหรับเกมนี้นะครับแต่เจ้าบาคุโกเนี่ยยืนพื้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะลบเจ้าพวกนี้ออกนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มอนมันวิ่งผ่านนะครับและให้พวกนี้มันสำแดง damage นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูอิจิโกะกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาดูกันนี่อูริวครับยิงดูเห็นไหมอันนี้คือ damage เดี่ยวนะ damage เดี่ยวนะครับเขาไม่ได้เป็น AOE นะยิงทีละตัวทีละตัวเนี่ยแต่เขายิงเรื่อยๆนะครับเนื่องจากมันแค่ 1.58 นะครับผม เห็นไหม ยิงต่อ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 นี่นี่ดูอิจิโกะครับแทบจะแบบผ่านเขาได้ยากมากนะถ้ามอนไม่โหดจริง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ออกมาเยอะเขาก็จะตีฮิตเดียวนะครับเห็นไหมตีแรงอยู่นี่อูริวก็ทำ damage ค่อนข้างไกลเนาะเห็นไหมไม่ถึงบาคุโกพี่เลยเดี๋ยวพี่เอาบาคุโกมาตั้งไว้นี่เลยละกันนี่เดี๋ยวอัพ เดี๋ยวให้ดูเอาตอนแรกก่อนที่ยังไม่ได้อัพแล้วเปลี่ยนชุดนะครับ นี่ดู จิ้วนี่ยิงเป็นระเบิด อัพปุ๊บ อัพเต็มเลยนี่เป็นระเบิดตุ้ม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 นี่ ซึ่งถามว่ามันดีไหมก็ ถ้าเทียบกับอูริวจริงๆมันก็พอๆกันแหละครับแต่ ก็อย่างที่ว่าครับว่าบางตัวเนี่ยมันยืนเขาดีกว่านะครับเช่นแบบ4ดาวอะไรเงี้ยเพราะว่า4ดาวบนยืนบนเขาก็มีโหดค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่อาจจะ ไม่เท่า ตัวนี้หลายๆตัวและบางตัวก็อาจจะดีกว่าเยอะเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า3ดาวตีฮิตเดียว3ตัวนะครับตอนนี้เราก็หมดไปแล้วสำหรับเจ้า LE 3ตัว ฮิตเดียว3ตัวนะครับและเหลือสิ่งสุดท้ายนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า3ดาวเลยนะขาดไม่ได้ของทุกเกมต้องมีครับสำหรับ อันนี้ไอเกมเนี้ยก็คือเจ้าการ summon ครับผมนี่การ summon นะครับนารุโตะเนี่ยก็ เรียกร่างเงาออกมานะครับผม เนี่ย damage เขานะครับเวล1ก็122นะครับถ้าเราอัพขั้นไปปุ๊บ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น242นะครับก็คือเลือดเขานั่นเองก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ คือเราอัพ max ก็เป็น962นะครับถ้าเราอัพเวลบีเขา damage เยอะกว่านี้แน่นอน แล้วก็ต้องบอกกันก่อนว่าเฮ้ยพี่แล้วตัวนี้มันดียังไงก็นี่นะครับเดี๋ยวดูนะสมมติมอนเลือดแบบเหลือ100เดียวใช่ไหมแล้วเราเลือดเหลือแบบเลือดเหลือ120ใช่ไหมเราก็จะเหลือเลือด20นะครับ ประมาณนี้ก็คือเหมือนเป็นการหักล้างชนกับมอนชนมอนนะครับเพื่อเป็นการหักล้างเลือดเขาออกครับเราสามารถสแปมได้นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้วิธีการสแปมก็ สร้างแล้วลบ สร้างแล้วก็ลบ อย่างเงี้ยครับเรื่อยๆครับมันจะทำการเหมือนทำ damage เอามอนชนมอนนะครับ ก็มันทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับผม เดี๋ยวเราจบตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูแบบ4ดาวหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่า4ดาวเนี่ย มันมีตัวดี เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วแบบโหดกว่า3ดาวพอสมควรนะครับแล้วก็หาง่ายด้วยนะครับ แต่บางคนอาจจะดวงไม่ดีจริงๆพี่ก็เลยต้องมาขอแนะนำ3ดาวก่อนนี้นะครับเดี๋ยวเราพาตัดไปดู4ดาวนั่นเอง โอเคเราก็มาถึง4ดาวแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะสอนวิธีเทคนิคการวางนิดหนึ่งนะครับเนื่องจาก ตัวพวกเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ วางดีแล้วเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม อย่างแรกนะครับผมพี่ก็จะพูดถึงเจ้าบูมาก่อนนะครับบูมาเนี่ยสามารถวางตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นพื้นผิวที่วางได้ยกเว้นบนเขานะครับ วางแล้วได้อะไรเดี๋ยวเรากดให้ดูก่อน วางแล้วปุ๊บนะครับจะได้เงินครับผมเห็นไหม นี่อันนี้คือเงินที่เขาจะ drop ผ่านทุกๆ wave นะครับนี่เรากดเย็บก่อนแล้วเดี๋ยวดูเงิน wave ขึ้นนะ นี่คือเราได้50นะเดี๋ยวเรารอดู นะครับเห็นไหม50เป๊ะ แล้วคิดดูครับถ้าเราอัพไปหลายๆขั้นมันก็จะมียัน650และอัพ max ครับคือ 1,400 อันนี้คืออัพเลเวลมา20เวลนะครับ เอ้าทำไมเวล1อ่ะ ทำไมบูมาพี่เวล1อ๋ออันนี้เป็นบูมารหัสไก่นะครับก็คือ140นะไอ้1,040อันนี้ก็คือแบบพื้นฐานเลยถ้าเราอัพเวลเขาไปนะครับมันก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับรหัส หลักของพี่ไม่ใช่รหัสหลักตัวหลักพี่เวล20อัพเต็มได้ประมาณ 1,600 กว่าๆครับซึ่งมันก็บวกค่อนข้างเยอะนะแค่เวล20เองนะครับผม ต่อมาครับก็เจ้า นัตสึนะครับนัตสึเนี่ยต้องมาบอก trick นิดนึงนะครับน้องจะเห็นนะครับเจ้าตัววิ่งไวๆอย่างนี้เห็นไหม เห็นเนาะไอตัววิ่งไวๆอย่างนี้นะครับ น้องจะเห็นนะครับว่ามันวิ่งเร็วมากๆเลยช่วงแรกๆนะครับอันนี้คือสำหรับผู้เล่นที่เล่นไปไกลแล้วนะครับ แล้วมันจะมีช่วงหักหนึ่งนะครับทุกๆหักเนี่ยเขาจะวิ่งช้าลงเรื่อยๆเห็นไหม เริ่มหนืดลงเรื่อยๆครับ ถ้าเขารอดจนถึงหักสุดท้ายเนี่ยมันจะ slow มากๆเลยเว้ยคือแบบ เหมือนเดินปกติแล้วครับประมาณนั้นก็เราก็จะบอกว่าเวลาวางพวกเจ้าตัว AOE นะครับที่ตีดีๆนะครับให้วาง เหลี่ยมใกล้ๆเหลี่ยมสุดท้ายนะครับไม่ต้องวางเหลี่ยมสุดท้ายก็ได้วางใกล้ๆครับมันจะเดินช้าเห็นไหมดูดิดูนะไอ้ดูไอ้นั่นอ่ะมันไม่วิ่งเลยนะเว้ยนั่นแหละ หรือวางเหลี่ยมสุดท้ายได้แล้วแต่เรานะพี่แนะนำว่าให้วางช่วงนี้เนาะสำหรับด่านนี้นะครับนี่ ถ้าเราวางก่อนเนี่ยมอนมันวิ่งเร็วใช่ไหมเผื่อมันวิ่งตัดไปปุ๊บแล้วนัตสึตีไม่โดนนะครับมันเลยทำให้พลาดแล้วนัตสึเนี่ยก็เป็น LE ตัว4ดาวที่ดีมากๆนะครับดีมากๆเพราะว่าเขาเป่าทีนึงเนี่ยรอบตัวเขานะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะติดสถานะไฟครับมันก็จะเป็นการ เขาเรียก burn นะ burn เลือดลดเรื่อยๆนะแบบเป็น damage ต่อเนื่องนะครับมันก็จะลดไหลเรื่อยๆเหมือนติดพิษนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างดีมากๆครับตัวนี้ เนี่ยดูดิเป่าปูด นี่ ปูดเนี่ยจริงๆเหลี่ยมนี้ก็วางได้แล้วพอมันเริ่มเดินช้าแล้วเห็นไหม แต่พี่ไม่ค่อยแนะนำพี่แนะนำเหลี่ยมสุดท้ายดีที่สุดนะครับ ตัวต่อมานะครับก็ เป็นเขาเรียกเจ้าโทกะนะครับซึ่งโทกะเนี่ยเราไม่มีนะครับเราหาแล้วโทกะเนี่ยก็จะเจ้าเหมือนกับเจ้าอิจิโกะ3ดาวที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือตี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 แต่เจ้าอิจิโกะเนี่ยตีแล้วมันไม่ติดสถานะ burn เนาะหรือคือติดสถานะแบบติดพิษอย่างเงี้ย damage ต่อเนื่องนะครับซึ่งโทกะเนี่ยมันมีนะครับตีแล้วเหมือนจะติดเลือดไหลนะครับ พอติดเลือดไหลแล้วเนี่ยโทกะก็คือหน้าตาตัวเนี้ยเนาะไอ้ผู้หญิงผมเหลืองๆเนี่ยจะมาฮีโร่นะครับนั่นแหละก็คือ ติดแล้ว damage มันดีนะครับและเขาเป็นตัวละครหนึ่งที่ตีค่อนข้างเร็วนะครับเมื่อกี้ก็พูดผิดแล้วต้องขอโทษด้วยเนื่องจากพี่ไม่ได้เล่นโทกะนะครับเนื่องจากไม่มีเลยหาก็ไม่ได้นะครับตัวต่อมาครับก็คือจีนอนนะครับที่พี่พูดถึงนะนี่ก็คือจีนอนนะครับที่แบบไม่อัพนะแต่อัพเวลไป30นะหมายถึงยังไม่อัพขั้นนะเดี๋ยวเราจะอัพให้มันดูว่ามัน OP ยังไงถ้ามันอัพ max แล้วนั่นเองนะครับ อัพมาเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมนี่ max 1วิครับ น้องเห็นว่ามันยิงเร็วมากๆนะครับเห็นนะ และระยะในการยิงเขาคือ46ครับค่อนข้างกว้างมากๆเลย เนี่ยคือแบบยิงรัวๆได้เลย คือทำดีอ่ะคือง่ายตัวเขาดีเลยนะครับดีเลย ส่วนตัวต่อมานะครับก็ เป็นเจ้า ครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะ โทโดนะครับโทโดเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าไง CC แล้วกันพี่เรียกว่า CC แล้วกันก็มันจะเป็นการแบบทำให้ฝ่ายตรงข้ามชะงักนะครับหรือก็ คือติด stun นั่นแหละก็คือการ ทำ CC ฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้แบบมึนหรือว่าแบบแข็งหรือแบบว่าถูกจับให้ยืนนิ่งนะครับมันก็ดีนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะครับก็คือเวลแรกเนี่ยเขายังไม่สามารถแช่แข็งได้ครับผมเราต้องอัพขั้นไปครับ ขั้นแรกก็ยังไม่ max นะครับก็คือต้องอัพให้ถึง max นะครับถึงจะตีเห็นไหมแล้วมันจะมีวงล้อมนะครับวงล้อมเนี่ยคือถ้าเรา ง่ายๆเดี๋ยวให้ดูแล้วกันก็ คือถ้าอยู่ในวงในเขตแดนของเขาตรงเนี้ยนะครับมันจะติดแข็งนั่นเอง นี่เห็นไหมอย่างเงี้ย ก็นี่เดี๋ยว2ตัวมันก็จะติด2ตัวนะครับนี่เห็นไหม เราก็ต้องปรับอันนี้นิดนึงนะนี่เดี๋ยวดูพี่ปรับให้มันไปตีข้างหลังด้วยนี่เห็นไหมแข็งอย่างนี้เลยครับดีไหมดีเนาะ วิธีการเล่นเนี่ยก็แนะนำนะครับให้วางเหลี่ยมพวกเหลี่ยมแบบนี้นะครับเหลี่ยมที่มันเป็นแนวตรงนะครับแบบอย่างเงี้ย สมมติถ้าเหลี่ยมนี้ใช่ไหมเราให้เราวางอย่างงี้ปุ๊บมันวิ่งมาอย่างงี้ใช่ไหมมันวิ่งเป็นแนวตรง แล้วเราก็ตั้งค่านะครับให้มันเป็นแบบตีไกลนะครับเป็นตัว L last เนี่ยมันก็เป็นแบบตัวตีไกลนะครับ คือมันจะเป็นเลือกตัวตีสุดท้ายในวงของเขานะครับนั่นคือในวงเขาเนี่ยตัวไหนมันตีไกลที่สุดอยู่ไกลเขาที่สุดเขาจะตีตัวนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็น2ตัวที่มันไม่ได้เป็นตัวที่พี่อยากจะแนะนำมากนะครับแต่มันเอามาใช้ได้นะครับก็คือเจ้านารูโตะกับเจ้าโซโรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะบอกของ เจ้านารูโตะก่อนนารูโตะเนี่ยจะมีความโกงนิดนึงก็ตรงที่ ก็คือ เขาอัพ max เนี่ยเขาจะเป็นกระสุนวงจักรนะครับนี่อย่างนี้และค่อนข้างไกลครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะดู เห็นไหมปึ๊บแล้ว damage เนี่ยเขาเกิดหมดทั้งแถวตรงนี้เลยนะครับเขาปาทีนึงเนี่ยเกิดทั้งหมดทั้งแถวนะครับเห็นไหมเห็นไหม มันก็เลยโอเคพอสมควรนะครับสามารถจับมาเล่นได้เวลาวางไม่ค่อยแนะนำให้วางแบบวางข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็วาง คือบางครั้งอ่ะมันวางเงี้ยใช่ป่ะ มันไม่โดนเว้ย บางครั้งอ่ะแบบมอนวิ่งผ่านมาตัวนี้ปุ๊บมันก็หลุดแหละซึ่งมันก็จะล่นให้ตัวเองเหลือประมาณแค่ขีดแค่ข้างหน้าตรงนี้ครับมันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แนะนำว่าให้วางเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับมันจะได้รับแบบเต็มๆแน่นอนครับเดินมาไงก็รับเต็มๆแน่นอน ต่อมาครับก็โซโรก็เหมือนกันเลยครับเหมือนกันกับเจ้านารูโตะเลยแต่ระยะสั้นกว่าและตีเร็วกว่านั่นเองนะครับผม damage เขาเนี่ยพี่ไม่ค่อยอยากพูดถึงนะให้น้องไปอัพขั้นเอาเองดีกว่าอัพดาวเองดีกว่าเนาะ เนื่องจากพี่คิดว่า ของพวกนี้มัน ต้องดูเองอะเราพึงพอใจในยังไงแล้วเราหาได้ตัวไหนนะครับเนื่องจากพี่ก็ไม่ได้อยากแบบบังคับว่าเฮ้ยต้องเล่นตัวนี้ตัวนั้นนะครับเนื่องจากน้องเล่นเกมพวกนี้น้องต้องหาความสุขกับตัวเองนะครับน้องชอบตัวไหนอวยตัวไหนเต็มที่ครับพี่ไม่ว่าครับแต่อย่าละลานคนอื่นนะครับโอเคเนาะก็คือเฮ้ยแบบ ตัวนี้แม่งดีกว่าเยอะเยอะเห็นเลยเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้อง มันดีสำหรับคุณครับแต่บางคนเขาก็คิดในแง่มุมนะครับ เข้าใจครับเข้าใจ ประมาณนี้อ่ะเนี่ยโซโลเนี่ยตีเนี่ยพลังเนี่ยเห็นออกไปใช่ไหมครับไม่เกิด damage นะครับเกิดเฉพาะตรงที่อยู่ในวงนะครับซึ่งก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้อยู่ข้างหลังนะ ดูจะเกิด damage ไหมเห็นไหมโดนนะ damage ลดเกิดแค่ตัวข้างหน้าครับก็คือต้องอยู่ในวงในขีดนี้ มันอาจจะตีเร็วกว่าเจ้านารูโตะประมาณ2วินะครับแต่ วงเนี่ยค่อนข้างแคบนะ ถามว่าดีไหมก็ดีครับดีดีดีเพราะมันตีเร็วนั่นเอง มันเลยทำ damage ได้แบบ flow นิดนึงนะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ4ดาวนะครับที่พี่แนะนำนะส่วนเรื่อง damage อะไรเนี่ยน้องก็ลองไปหาดูศึกษาเองนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้คือตัวที่แบบ มันดีนะมันดีแต่คนชอบมองข้ามนะครับหรือบางคนเนี้ยชอบเน้นถาม5ดาวอย่างเดียวตามหาแต่5ดาว4ดาวตัวที่เราชอบมันก็โหดได้นะครับถ้าน้องวางแล้ว ทำให้มันดีอะแต่ถ้าจะเอาไปเทียบ5ดาวมันก็คงเทียบไม่ได้เนาะสมมุติแบบเอานัตสึไปเทียบกับตัวที่แบบดีที่สุดอย่างเงี้ยแบบ หนวดขาวอย่างเงี้ยนะสมมุตินะ ก็คือมันก็คงสู้กันไม่ได้นะครับเนื่องจากมัน5ดาวกับ4ดาวนะความต่างมันก็ค่อนข้างเหลื่อมล้ำค่อนข้างเยอะนะครับแต่นัตสึก็จะมีเรื่องได้เปรียบตรงที่แบบเฮ้ยราคาถูกกว่าหาง่ายกว่า ต้นเกมมีประโยชน์มากกว่าแต่อย่าลืมครับกลางเกมอาจจะสู้พวกเจ้าตัวพวกนั้นไม่ได้หรือท้ายเกมอาจจะสู้เขาไม่ได้เนาะมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันแค่นิดๆหน่อยๆครับเรื่องเนี้ยเนาะบางคนเนี่ยเล่นทีม5ดาวหมดเลยก็ยังสามารถชนะได้นะครับหรือบางคนเล่นแค่4ดาวหมดเลยก็ยังสามารถชนะได้นะครับอยู่ที่เราการจัดทีมแล้วเราวางไอตัวละครเนี่ยให้มันมีประโยชน์มากที่สุดนะครับเท่าที่เราเรียนรู้เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า4ดาวนะครับถ้าบางคนดูคลิปไม่จบดูอะไรไม่จบแล้วสงสัยนะครับก็คอมเมนต์เอาแล้วแต่เราแหละพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกพี่รู้ว่ามันคงดูไม่จบหรอกคลิปหนึ่งมันก็เกือบ20นาทีนะที่พี่ทำแต่ละทีเพราะมันเป็นการอธิบายแบบค่อนข้าง ลึกลึกไปนิดนึงอาจจะลึกนึงพี่ก็พยายามย่อให้สั้นที่สุดแล้วนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละบายครับผม